สบายดีพี่น้อง ลุงพลมาเทียวลาว festival มื้อนี้ สบายดีพี่น้อง โอ้ เจ้ามาขายเด้ เอาแม่
เอาหยัง
ไข่เด้
มีแต่บัวลพาแล้วค่ะ บ่มี
ต้นเดียวนี่มันก็บอกสองต้น สองต้น 10 ดอล คันต้นหนึ่ง 6 ดอล ผักแพวคือกัน ราคาคือกัน ผักแพวอันหนึ่ง
บัวลพาเฮามันก็คือ
โอ้ย บ่กิน
สองต้น
คิว
สองต้น 10 ดอล เอาถือให้เราจับจังซี่แหละ
เอาผักแพว
ก็เอาแนวละ
บ่เอา บ่อีดูบ่เอา
เอาผักแพวกับบัวลพา
อย่าพูดราคาโซพี่ อันนี้หมากพิลา ต้นหมากพิลา ต้น 30
โอ้ ขายถูกเนาะ
ปิ้งไก่ มาทางหลังเขา โอ้ ขายหยังเนาะ
คือมาจับกล้องมาพร้อมเดี๋ยวนี้ ลูกสาวนี่เฮ้ย
โอ้ย บ่มา
แม่น
ไปขายของ
อ่าฮะ
ไปขายของอยู่ฟาร์มเมอร์มาร์เก็ต โอ้ย มันเฮ็ดการ์ตูน เฮ็ดตั้ง เฮ็ดใส่คอ เฮ็ดหยังไปขายเด้
โอ้ ช่างเฮ็ดเนาะ
มื้อนั้นไปไนท์มาร์เก็ต ได้ 250 ว่าซั่น
มีแต่ผู้งามๆ แท้ มีแต่ผู้งามๆ แท้ล่ะ
มาโดนละ
เออ มา
จะมาขายผัก ขายผักอีตู่
สิหมดละ สิใกล้สิได้หมดละ มาแต่เช้าไหน ก็บ่เช้าปานใด เขามาแต่เช้าหั้นได้บ่อนดีหั้น ของข่อยหมดแล้ว หั้นได้บ่อนดีอยู่ อันนี้เฮามาสวยนะ
ปิ้งใส่ปลาแดก โอ้ มันแซ่บมากเลย ຊື່หยัง ຊື່ຫຍັງ?
ມັນແຊວ.
ເຂົ້າໜຽວມີຫວາ?
ເອົາອັນໜຶ່ງບໍ່ ຫຼືສອງ? ເອົາສອງອັນ.
ຄັນຢາກໄດ້ຮ້ອນໆນັ້ນນະແມ່.
ໃສ່ທາງຍາວ.
ໂອ້ ລູກໃຫຍ່ເລີຍ ສົ້ມ 20 ດອນ.
ມີເວລາ ເລີກການມາ 11 ໂມງ ฉันจะນອນ.
ນີ້ຫຍັງ?
ບັກພຳ.
ສົ້ມປານ້ອຍ.
ອັນນີ້ສົ້ມປານ້ອຍ ອັນນີ້ສົ້ມປາກະເຕົາ ໃສ່ຫົວອີຄູ່ນະ.
ເອົາແມ່ ແມ່ນ້ອຍ.
ມາແຊວໄປພຸ້ນ. ສະບາຍດີ ຄຣີເອເຕີເຮົາ.
ໂອ້ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ດູນະ ລາຄາ ແຕ່ກໍຂາຍໂອລ້ຽງ ຂາຍໂອລ້ຽງ. ໂອ້ ມັນບ້ານເຮົາ ມັນເປັນຕາຕຳ ຕຳໝາກຫຸ່ງ. ແຕ່ເຂົາຂາຍໂອລ້ຽງ ຫວານ. ກາເຟນົມເຢັນ ເພິ່ນເຮັດກາເຟນົມເຢັນ. ລາວເຟສຕິວັລ ພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍຢູ່. ໂອ້ ກາເຟມາແຕ່ລາວບໍ່?
ແມ່ນ ກາເຟປາກເຊ.
ໂອ້
ແລ້ວມາປົນກັບກາເຟໂຄລົມເບຍ.
ໂອ້
ກາເຟທີ່ແພງໆຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ເຮົາຕ້ອງປົນກາເຟແພງ ມັນແຊບ. ມັນພໍດີ ມັນຕື່ມນ້ຳງ່າຍຫັ້ນນະ.
ເອົາບໍ່ ເຈົ້າບໍ່ເອົາບໍ່? ຮະ? ບໍ່ເອົາບໍ່?
ດີກວ່າຕົ້ມມັນນ້ຳມັນນັ້ນ ແລ້ວກໍຊົງອັນກາເຟ
ເອົາໄປຈອງ
ແລ້ວມັນບໍ່ແຊບ.
ຄັກເນາະ.
ໄຂ່ ເຮັດຢູ່ນີ້ຕິ ຂະໜົມຄົກ. ໂອ້ ມາແຕ່ຄິດເສນີພຸ້ນຕົ້ນ. ເດ້ ເພິ່ນເຮັດຢູ່ນີ້.
But we need Isabel.
ໃສ່ກາເຟນົມເຢັນ ກາເຟນົມເຢັນ ຂົມຄັກ ກາເຟນົມເຢັນ.
ອໍ ອະໄລໄຂ່ລູກ
ນີ້ໄຂ່ລູກ ນີ້ໄຂ່ປີ້ງ
ຕົວເລັກມາ.
ເອົາອັນນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາໄຂ່ປີ້ງສອງ.
ເອົາຂະໜົມຄົກນະ ມາຊື້.
ຫາໄດ້ແລ້ວມາໃສ່ນີ້ກໍໄດ້.
ຮະ?
ອັນນັ້ນນະ.
ເພິ່ນຂາຍຫຼາຍແນວເດ້.
ເອົາຖົງມາແດ່
ອໍ ເມຍຂ້ອຍໄປແລ້ວ.
ເອົາ ເມຍຈະໄປ ຈະກໍຊື້ຊ່ອຍ
ບໍ່ໄດ້
ເອົາເມືອແລ້ວກໍເມຍເຮັດໃຫ້ກິນເນາະ.
ເບິ່ງດູ.
ດອຍບອກ ແຈ່ວບອງ.
ແຈ່ວປາແດກກໍມີ.
ແຈ່ວບີ ແຈ່ວພັນປາ.
ຊື້ຫຍັງຊ່ວຍແດ່ເອື້ອຍ?
ລາວບໍ່ມີແຈ່ວບອງອ້າຍ.
ນີ້ແຈ່ວບອງ.
ໂອ້ ແຈ່ວບອງ ກໍກັບເທົ່າໃດນີ້?
ໃສ່ໜັງໃສ່
ແຊບໆ ໄດ້ແຈ່ວບອງ.
ເທົ່າໃດ?
15.
ແຈ່ວບີບໍ່ເອົາບໍ່? ແຈ່ວປາແດກ
ບໍ່.
ແຈ່ວອັນນ່າ ພັນປາກໍມີ.
ເອົາຈັບໃຫ້ອ້າຍຫົງ.
ຈືນກ້ວຍເດ້ບໍ່ ຊອຍບໍ່?
ໂອ້ ຊື້ມາແລ້ວເວີຍ.
ນ້ຳຜູ້ໃດວະ? ເອົາບໍ່ ນ້ຳຂ້ອຍວະ?
ຢ້ານແຕ່ຫຼາຍໆເນາະ ບໍ່ໄມ່ຫຼຸດກະຮ້ອນ. ຂອບໃຈເດີ.
ໃຈ ຂອບໃຈ. ຈຸນີ້ລາວຍັງມາຂາຍຢູ່. ເຂົາເຈົ້າຂາຍຕິບເຂົ້າຢູ່.
โอ้ย ปีก มาทางหลัง คนบ่หลายปานใด
เออ เออ เออ
มานั่งกินข้าว
กิน
กินแล้ว มานั่งกินข้าว นั่งกินข้าวพี่น้อง กิน
บ่เอาแล้วก็เก็บไว้ดิ เก็บแล้วบ่ เออ นี่แซ่บ เอาซีนก็ใส่ ใส่นี่ ใส่กับขนมครก
ผู้ที่ทำมาให้ได้ไก่ตัวนึง
เอาจอนมานั่งเปลี่ยนไป
มันยังไก่
ไม่ยัง บ่ได้แล้วนะ ข้อยลูบขาข้อยมันสาดซื่อ
ๆ มุดทันที
พากันมานั่งกินนั่ง
เธอคนเดียวไปยืน
ตาไวขนาดไปหันได้บ่เห็น
ว่าเราบ่ได้เบิ่งให้เฮา เราบ่ฮู้ให้ทางใส่ซ้ำ
ถ้าปานนั้นบ่ให้ข้อยไปนั่งแทน เพิ่นสิได้ยืนหันหน้า
อ๋อ พอยังให้เพิ่น
ทรมานตานะ
อันค่อยก็นุ่งสูงขาสั้นอยู่ เขาเจ้าสิว่าของข่อย
บ่ แล้วว่าพุ้น พี่น้องข่อยพุ้น เออ แล้วห้องข่อยไปนั่งแทนเรา เพิ่นจะได้หันไปเบิ่งพุ้น
ตำบักหุ่งพี่น้อง
นี่มันเป็นแบบนี้นะ
มางาน
แล้วก็สิยืนคุยนำข่อย
ลาวเฟสติวัล
ไปแล้ว
เอาแว่นตาลงหน่อยนึงก็แน่ค่ะ เพราะบ่เห็นแสงตา เออ ที่มันบอกได้ไปหนาไว้ตาที่แล้ว
เราเด็กน้อยเด้
นี่เอาแว่นตาใช่นะ
แซ่บคักตำบักหุ่ง
อ้าว ข้อยเห็นเมื่อกี้จักผู้ใด คนคือสิแม่นคนเขมร มาใส่โส้งเอ็กเซอร์ไซส์ โอ้ เถอะ
โอ้ บ่แม่นอยากเบิ่งบ่
ข้อยเห็นอยู่
ตามมันเป็นอย่างนี้
โส้งสีพิงค์หน่อยๆ นะ
โอ้ย ได้กลับเลยพี่น้อง กลับ กลับแล้วเหรอ
เขาต้องขายลาบ
โอ้ เขาขายอยู่นี่วะ โอ้ย กลับแล้วพี่น้อง เข้าไปหยังเด้อ ลงไปสอนฮวกว่ะ มันไหลงามนะ เมือแล้วพี่น้อง เมือแล้ว
ตกลงกรึบ
คนอินเดียแล้วเข้ามา เอ้ บายพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เข้ามาชมคลิปลุงพล
Give a